ตอนนี้ก็อยู่ที่กระจวบ <laughs> ประจวบเลยนะครับ
แฮ่
เลยชุมพรมาแล้ว แล้วก็แวะกิน
เค เอฟ ซี
แวะกินไก่ทอดแล้วครับผมรอบหนึ่งแล้วก็ตอนนี้กำลังขับต่อ จุดหมายปลายทางอยู่ที่ อีกสามเออสองร้อยสี่สิบหกกิโลเมตรนะครับสูงเกิน ไหน เออเวลาถึงก็ประมาณ ห้าโมงเย็นสามสิบเจ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้ก็โดบกาแฟอเมซอนไปหนึ่งแก้ว
ใช่เข้ามาเลยก็
ดีดเลยโดบ อืม ไป อะไรนะไม่ได้สนหรอกว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยแต่เป็นควยอะไรไม่ไปคุยเลี้ยวถึงจะโด
กล้วยเลยวะ นี่ รถก็โคตรจะไม่ติด
เอ้ยมึงขวดจำไม่ติดแล้วนะ
เออ แรงไปงั้น
โอเคครับผมตอนนี้ก็ที่เราออกมาจากบ้านนะครับผมอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราชก็จะมากินสุกี้ตี๋น้อยนะครับ นี่ก็ไปกินเสร็จก็กลับนะครับ แค่นั้น อีกกล้อง ตอนนี้ก็มาถึงกรุงเทพแล้วนะครับผมกรุงเทพมหานครรัตนโกสินทร์มหินทราไอ้เต่า
ทิเบตรามาธิบดี
โอเควันนี้ก็จะมากิน
อีกสามกิโลเมตรใช้ช่องทางกลางเพื่อใช้ทางออกไปทางถนนพระรามสี่
สุกี้
ดินแดง
ชัดเจนครับมากรุงเทพแล้ว
แล้วก็มากินสุกี้นะครับแล้วก็กลับ บ๊ายบาย
ดูดูสิครับ สวัสดีครับ
ตอนนี้ก็อยู่ในกรุงเทพกรุงเทพแต่นะครับผม
กรุงเทพ
รถติดใช่ไหม
อยากอยากรู้ไหมครับว่าเราติดยังไงนี่จะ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 
อุ้ยอุ้ย
นี่ครับทุกคนเราค้างตัวนี้ประมาณสักห้านาทีได้แล้ว นี่ยกพี่ตุน
อยู่ไปตุน อะไรมึงเนี่ยเออแค่นี้แหละไป โอเคผมตอนนี้ก็มาถึงชาบูเออสุกี้ตี๋น้อยเลยนะครับ โอเคดูคนบรรยากาศคนข้างนอกนะครับ เยอะใช่ไหม
เดี๋ยว ดู อันนี้ก็เป็นสาขาอื่นไปมั้ย ฮะ
ไม่ไป
ไม่ไป
ไกลแต่องไปกระติด
ก็เดี๋ยว จึงมีดูสาขานี้
เออหรือ
ดู
ไม่ได้ครับ
ดู อันนี้แต่กินตีนึงอ่ะ
จะกินทีนึง
ไอ้กล้วยเอ้ย
เราเข้าไปดูข้างในกันครับผมตอนนี้เราคิวไม่รู้กี่นาทีไม่ดีแฟนไปเนี่ย เนี่ย โอเคผมตอนนี้ก็ รอกันมา ตอนนี้เรามาเจ็ดคิวแล้วนะครับ นะ โอเคเลยอีกประมาณสี่คิวก็จะได้กินแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวค่อยไปดูข้างในกัน เปิดแมท
โอ้ย อยู่อยู่กับผมช่อง NAYPEP Channel
เออเออ
ในช่วงจัง
ตอนนี้มาทำอะไร
ฮะ
มาทำอะไร
มากินสเต็กผมรู้ มามากินชาบูอะไรวะ
สุกี้สุกี้ตีน้อยชาบูตีน้อยสุกี้ตีน้อย
ตีตีน้อย
สุกี้ตีน้อย
ซุกี้ตีน้อยนะครับสาขากรุงเทพ
สาขาได้นี่
โอ้ไม่ใช่
ลาดพร้าว
กรุงเทพ
สาขาลาดพร้าว
สาขาลาดพร้าวเออนั่นแหละ
โอเคครับผมนี่ก็สูตรใส่กระเทียมกับพริกนะครับ พอไหมบุ๋ม
ฮะ
พอไหม
แม่
ใส่ไง
ปะ ไม่ตามใจเรารู้คนกินเลยนะ
ฮะ ได้
โอ้โหครับพอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
อะไรนะ
พอแล้ว
ฮะ
พอแล้ว
ได้ไหม
ใหญ่ตักเพิ่มละ
โอเค ชิมไหมดิบุ๋ม
พนักงานครับขอน้ำจิ้ม
ชิมดิ ชิมเร็ว
ใส่ปะเนี่ยอันเนี้ย
ใส่ใส่
ใส่กล่องนะ
ได้ ชิมเร็ว
ใส่มะนาวเปล่า เอามะนาวไหม
ก็คนกรุงเทพกินในเพชรใช่ไหมก็
อะ
คนกรุงเทพมันกินในเพชร
โอ้พี่กินเป็ดได้เนาะ
เออเดี๋ยว
นี่นี่พี่แต่ดู
อันนี้กระเทียม
พี่เป็นคนเตเป็นคนกรุงเทพเนาะเนาะเป็นตั้งแต่เกิด
อืม
คือคือเกิดที่เนี่ยครับ
อืม
พูดภาษากรุงเทพ
มีมีมีถุงไหม มีถุงไหมเก็บซองแดง
เอ้าไอ้วัวควาย
โอเครอครับผม บุ้ม
เชียร์ครับ
กินได้ ไม่กินกิน กินเลย
ยังไม่ร้อนเปิดไฟขึ้นอีก
เปิดแล้วสุดแล้ว
เปิดเท่าไหร่
วันนี้มาไก่เน็ตเออไก่เน็ต ไก่เป็ดนะครับ
เรียกพี่เอ้ยปากซีดมากเลยดูด้วย
เสีย ให้บุ้มชิมเนื้อดิบเลยดิ
แม่ซูมจังเลย
ชิมชิมเนื้อดิบดูดิ
อะชิมหน่อยดิ
ชิมเนื้อดิบอ่ะ
ให้กี่บาท
คือให้มันเต็มอ่ะมันจะถ่ายนะได้แล้วก็สั่งใหม่อ่ะ
เออ โอเคตามมันนะบุ้ม
ครับผม
มันร้อน
ทำดิ
ต้องเอาอันนี้มาแล้วค่อยๆเขี่ย
เจอกันไหม
เอเลยจ้า
น้ำยังไม่ร้อนเลยผมกินดิบปะ
อะ
กินดิบปะเดี๋ยว
ไม่ลงเลย
เนาะ ทำไปกันเลย
ต้องปรุงให้สุกก่อนกินนะครับพี่น้อง
ได้ครับผม
อันนี้ซุปน้ำดำ
ครับครับปรุง
โอเค
อันนี้น้ำใส
เข้าใจ
ฮะ
เข้าใจไหม เข้าใจไหม
ฮะ
เข้าใจไหม
อ๋อเข้าใจครับนี่คือน้ำซุปน้ำขาวนี่คือน้ำซุปน้ำดำ
เออกินเลย
น้ำซุป
ซุปน้ำใส
อ๋อ อืม
อืม วะ
อืม
อันนี้คือเต้าหู้ชีส
กี่ล้นหม้อแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ต้องกินกับอะไรยังจิ้มได้เลยนะ
กินเฉยๆก็ได้มีหยก
โอเคไปนะ โอเค มาผมตอนนี้ก็มาลองมีหยกนะครับ น้ำจิ้มน้ำจิ้มมา นี่
โออิชิ
อืม ได้อยู่โอเคเดี๋ยวมาลองนี่ นี่เป็นเนื้อของ จานนี้นะครับไม่รู้เรียกเนื้ออะไร นี่ นี่น้ำจิ้ม เสร็จแล้วอันนี้ครับ เนื้อของจานนี้นะครับหมูหมูไม่ใช่เนื้อ
โออิชิ
มาเดี๋ยวต่อ นี่อันนี้เป็นอะไรนะ เต้าเต้าหู้ชีส
เต้าหู้ชีส
เดี๋ยวกันดูข้างในกันนะครับ เย็นเฉียบ
ไม่ทุกที
ยังไม่สุกอ่ะ
ยกคะแนนหน่อย
ไป
อืม
นี่ต่อมีต่อ นี่ปลาดอลลี่ พอ
ไฟแรงไปไฟแรงไป
อืม มันดิ่มซำผมไม่เจ้า กินกิน กินไหม นี่
อืม
อร่อยนี่มีต่อมีต่อดูดู
มาเด็ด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 
อันนี้หมูอะไรนะ
ก็หมูปกติอ๋อ
ไม่ใช่
ไก่เหรอหมูลาวา
หมูลาวา ส่งได้ปะ ไป
จำ
นุ่มนุ่มนุ่ม
มันนุ่ม
เออ
อ้าว
สั่งใหม่
เดี๋ยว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 ลองดูนะครับลองดูนะครับว่าคำนี้จะหมดไหม มันไม่เหนียวครับผมมันนุ่ม นุ่มไหมผมปะ
หมดคำสิว่า โอ้ย
อืม
หมดคำสิว่าจริงๆ อร่อยบอกอร่อยไม่อร่อยบอกไม่อร่อย
อร่อยไหม หาวชิมมา
เดี๋ยว เยอะเลย <laughs> นุ่มดีครับผมอร่อย หมู อันนี้ก็เรียกว่า ก็มาตัวเล็กนะครับ ตัวตัวใหญ่อะ
ปึ๊กอย่าดังดังดังไม่
ยอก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 ไป
สะดังไม่ได้นะครับ
ไปสั่งต่อครับผมบ๊ายบาย
ไปสั่งดินั่นบินรายการอ่ะเขียนได้น่ะเอาหมูอ่ะ
เฮ้
เธอตาแดงอะ
ฮะ
ทำไมตาแดง
ฟิกที่ใส่ต้นคลิปไง นี่
เอออันนี้
เอาวุ้นเส้นไหมเอาหมี่หยกอีกปะ
แมว แมว โอเค
เห็นเปล่าเห็นเปล่า
ไปจับเลย เอาให้โฟกัส
เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน
อืม
โอเค
โอ้ย
สั่งไป
เดี๋ยวเดี๋ยว เขามาแล้ว
หนึ่งเกม
จัดไป
จับไป กวนเลย ไอ้ซาดไอ้ซาดไอ้เหี้ย
อย่าทำอืดอย่าทำอืด
<laughs> กวน กวนไหม
แปลว่าอะไร
อ้าวแล้วบอกกวนเลย
อ๋อ คน
เออโอเคมนุษย์
แล้วเลย
โอ้
ไม่ทำเป็นเล่นเนาะ
ใส่ไปเลย โอเค
ถูกได้ไหม
โอเคผมมาแก้ตัว อืมโอเค
รู้สึกเหมือนเต้าหู้ชีสปะ
ไม่
ไม่โฟกัสแต่เนี่ยอ๋อ
นึกว่าจะเล่นมุกกู
เฮ้
ยิ้มยัง
ยิ้ม
ยิ้มเลย
ยิ้มมากเลยครับผม
บุมเลียงใช่ไหมคอมเมนต์นี้
วันนี้ใช่ครับพี่เลี้ยงเอง
ถ้าอยากรู้ได้ว่าได้เงินมาจากไหนก็ดูใต้คอมเมนต์นะครับ
ได้คอมเมนต์
เป็นบอกตะมานเสียสัตว์ใช่ไหม โอเคผมตอนนี้ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค
นี่นี่ หมดหมดหน้าหมดหมดแต่มีเหลือ
ฮะ
หมดมีเหลือ
มันมีเรื่อง
เออนั่นน่ะเสีย
อ๋อ โอเค
ไม่เข้าใจมุกใช่ไหมครับ
ไป ปิดคลิปเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ก็มีแค่นี้แหละ
ปิดคลิป
โอเค
โย่ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นอีกวันหนึ่ง ของมุมบุมวันธรรมดาที่แสนจะไม่พิเศษที่อะไร วันที่สองที่มาเที่ยวกรุงเทพนะครับ กดเท เจ้าของ ครับเราจะไปไหนต่อก็ติดตามตอนต่อไปไป
Here we go.